เฉลยแบบฝึกหัดเรื่อง ธรรมชาตินี้มีคุณ หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม บอกความหมาย อธิบายและฝึกใช้คำ ข้อ หนึ่ง บอกความหมายของคำที่พิมพ์ตัวดำ ข้อ หนึ่ง คุ้มครองพรรณพฤกษ์ไพรพนา ข้อ สอง อีกเจ้าแห่งภูผาพนาดอน ข้อ สาม สร้างถิ่นฐานเคหาสถาพร ข้อ สี่ ห้วยละหานธาราทุกถิ่นที่ ข้อ ห้า ธรณีพิโรธแผ่นดินไหว สำหรับคำที่พิมพ์ตัวดำนะครับ จะเป็นคำไวยพจน์ คำไวยพจน์คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน ตรงกัน หรือคล้ายกันมาก แต่เขียนและออกเสียงต่างกัน เรียกอีกอย่างว่าคำพ้อง เช่น ป่า มีคำไวยพจน์คือ ดง พงไพร ไพร พนา พนัส ชัด ภูเขา มีคำไวยพจน์คือ ภูผา คีรี สิงขร บรรพต พนม นครินทร์ ศิขริน บ้านเรือน มีคำไวยพจน์คือ เคหา เคหสถาน เวศ อธิวาส ครัวเรือน น้ำ มีคำไวยพจน์คือ คงคา ชล ชลธาร ชลธี ชลาลัย ชลาศัย ชโลธร ธาร ธารา นที ละหาร วาปี วารี วาริน สมุทร สาคร สินธุ อุทก อาโป แผ่นดินมีคำไวยพจน์คือ ธรณี พสุธา ธราดล กสมา ปฐพี เมธินี ไพรพนา หมายถึง ป่า ภูผา หมายถึง ภูเขา เขาหิน เคหา หมายถึง บ้าน เรือน ที่อยู่ ละหาร หมายถึง น้ำ ห้วงน้ำ ห้วย ธรณี หมายถึง แผ่นดิน ข้อ สอง จับคู่ส่วนของคำที่กำหนดให้ แล้วเขียนเป็นคำใหม่ให้ถูกต้อง ซึ่งประกอบไปด้วย ยี่สิบ คำ ดังนี้ มหา ธัญญา พืช สมุทร รัก หาร พัน กิจ เศรษฐะ อนุ กร โทรม ทรัพยา เสื่อม อุตสาหะ ธรรม กรรม สำนึก ชาติ จิต ซึ่งจับคู่ได้ สิบ คำดังนี้ครับ มหาสมุทร หมายถึง ทะเลใหญ่ ห้วงน้ำเค็มอันกว้างใหญ่ พืชพันธุ์ หมายถึง เมล็ดพันธุ์ไม้ สิ่งที่จะเป็นพันธุ์ต่อไป เศรษฐกิจ หมายถึง งานที่เกี่ยวกับการผลิต การจำหน่ายจ่ายแจก อนุรักษ์ หมายถึง รักษาให้คงเดิม ธัญญาหาร หมายถึง อาหารคือข้าว ทรัพยากร หมายถึง สิ่งทั้งปวงอันเป็นทรัพย์ สิ่งทั้งปวงอันมีประโยชน์หรือมีคุณค่า เสื่อมโทรม หมายถึง ชำรุดทรุดโทรม เลวลง อุตสาหกรรม หมายถึง กิจการที่ใช้ ทุนและแรงงาน เพื่อสร้างผลผลิตหรือการบริการเพื่อกำไร ธรรมชาติ หมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้น มี และเป็นอยู่ตามธรรมดาของสิ่งนั้นๆ จิตสำนึก หมายถึง ภาวะที่เกิดจิตตื่นตัว สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าจากประสาทสัมผัสทั้งห้าได้ นักเรียนสามารถนำคำตอบจากคลิปนี้ไปเติมในแบบฝึกหัดของเราได้เลยนะครับ